ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีชีวีสมดุลไปกับพยาบาลมช.ดำเนินการโดยศูนย์ความเป็นเลิศทางการพยาบาล รายการที่ถ่ายทอดสาระสำคัญจากงานวิจัยเพื่อให้ประชาชนได้มีสุขภาพดี แข็งแรง และสมดุลทั้งกายและใจและวิถีชีวิต
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องของการเดินนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยชีวิตประจำวันของเราทุกคนก็ต้องมีการเดินใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยเราทำการเดินให้เป็นในเรื่องของการออกกำลังกายก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นสิ่งที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเดินเนี่ยโดยปกติเราอาจจะเดินแบบสบายๆธรรมดาใช่ไหมคะเราลองมีการตั้งกล้ามเนื้อหรือว่ามีการเกร็งกล้ามเนื้อประกอบกับในเรื่องของการก้าวไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเพื่อสุขภาพเพื่อให้มีการใช้เมตาบอลิซึมในร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะก็ให้เราวางมือไว้ด้านข้างนะคะแล้วก็มีการเกร็งกล้ามเนื้อไปด้วยทั้งในส่วนของกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้อขาเรามีการขยับพร้อมกับในเรื่องของการเดินก็จะทำให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น มีทริคอีกนิดนึงนะคะถ้าสมมติว่าเราเดินไปแล้วเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกสบายขึ้นนะคะก็เพิ่มในเรื่องของการเกร็งกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องก็อาจจะทำให้รูปร่างเราเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเดินนะคะถ้าเราเดิน ในบรรยากาศที่มีความสวยงามมันก็จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นไปด้วยก็จะขอเชิญชวนทุกคนมาเดินเพื่อสุขภาพเพื่อให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
การออกกำลังกายนะครับด้วยวิธีการเดินนะครับเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยสูงนะครับ และก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นครับผม
แถมยังเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะ เพราะเกิดแรงกระแทกต่อข้อเท้าในระดับต่ำนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก และผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะการออกกำลังกายด้วยวิธีการเดินนะคะยังช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายนะคะช่วยในให้กล้ามเนื้อหลังของเราแข็งแรงโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างข้อต่อต่างๆมีความแข็งแรงขึ้นนะคะยังช่วยในเรื่องอารมณ์ต่างๆให้เรามีอารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ
ก่อนออกกำลังกายอย่าลืมอบอุ่นร่างกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน 5-10 นาที เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆของร่างกาย และสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมที่สามารถระบายความร้อนได้ดี ไม่อมเหงื่อ และควรเป็นผ้าที่แห้งไว
หลังจากที่เราวอร์มร่างกายกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีหลักการในส่วนของการเดินมาให้ทุกท่านนะครับ ก็คือหลักการ 2 1 3 ครับผม
ค่ะหลักการ2 1 3นะคะง่ายๆเลยค่ะ2นาทีแรกเราจะเดินด้วยความเร็วปกตินะคะและ1นาทีต่อมานะคะเราจะเดินด้วยความเร็วปานกลางค่ะและสุดท้าย3นาทีเราจะเดินด้วยความเร็วที่สุดค่ะ
ซึ่งการเดินนะคะ เราก็ควรเดินอย่างต่อเนื่องวันละ 30-45 นาที สัปดาห์ละ 4-5 ครั้งนะคะ
ค่ะเมื่อทุกคนนะคะรู้ถึงประโยชน์ของการเดินแล้วดังนั้นเราไปเดินกันเลยค่ะ
ควรเดินยืดลำตัวตรง ซึ่งจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหลังและก้น ตามองตรงไม่ก้มหน้า การก้าวเท้าควรก้าวสั้นๆแต่ก้าวให้ถี่ และให้ส้นเท้าสัมผัสพื้นก่อน แล้วจึงถ่ายน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าโดยเหยียบให้เต็มพื้น ซึ่งจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อขา มือทั้งสองข้างกำหลวมๆ งอศอกเล็กน้อย แกว่งแขนตามธรรมชาติ จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ อก และหลังส่วนบน ควรเดินด้วยความเร็วที่เรายังสามารถพูดคุยได้ตามปกติ นอกจากนั้นเราควรเลือกสวมรองเท้าที่เหมาะแก่การเดิน หรือเป็นรองเท้าที่มีพื้นกันแรงกระแทกและรองรับอย่างมั่นคง ไม่ควรพกหรือถือของหนักขณะเดิน ไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือขณะเดิน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เราสามารถใช้เครื่องนับก้าวติดตัวขณะเดินออกกำลังกายจำนวนก้าวที่แนะนำคือ 10,000 ก้าวขึ้นไป จะส่งผลดีต่อร่างกาย ช่วยในการเผาผลาญพลังงาน และการควบคุมน้ำหนักได้อย่างดีเลยค่ะ และหากท่านรู้สึกเหนื่อยหอบมาก หัวใจเต้นแรง ควรนั่งพักก่อน 5-10 นาที หากอาการไม่ทุเลาลง ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ
มาเดินออกกำลังกายด้วยกันแล้วสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ